สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์โอเค มาวันนี้จะเล่นเกมฟรีฟง Free Fire ใช่ไหมเนี่ย มาเป้าหมายไปตรงไหนไปตรงนี้เหรอเฮ้ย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 สกายวินเหมือนเราเลย หมายเลขสามสกายวินเหมือนเราเลย เอส ยู เอ็ม พี ว่ะ เก็บ ยู เอ็ม พี ก่อนเด้อมา
โอ้ ได้ปืนที่หนูได้เมื่อวาน
อ๋อ คืออะไร
ปืนเดิม
วิ
ปืนเอ็ม
กระสุน เอส จี
เอ็ม
เอส จี Free Fire ยาฮู ร้องอะไรของเรา มา วันนี้จะใช้แค่ซองควงแล้วก็ปืนนี้เท่านั้นนะไม่รู้ว่าเรียกปืนอะไร ไหนวะ อุ้ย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  damage แรงเหมือนกันนะเนี่ย damage เนี่ยอืมไม่เบา
มัน
ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน แต่นี่คือว่ามันน่าจะอยู่ตรงหมายเลขสามมันต่อต้านอยู่เนี่ยหมายเลขสามยิงอยู่เนี่ย มาเดี๋ยวไปหาหาเขาดีกว่า
เปิด skill แล้วอ่ะ
อ่าฮ่าเจอเจอเจอปืน เฮ้ยเจ็บไหมนิวเจ็บไหม
เจ็บมาก
โอ้ย
อ้า
อ๋อเห็นเป้าหมายแล้ว ยิงหัวไม่โดน คิดยิงหัวไม่โดนโอ้โหนิว นิวเลือดนิวไม่ธรรมดานิวมาตรงนี้ดิโอ้ยนิวไม่มาเราจะรอดยังไงล่ะ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยมันเพิ่มเลือดตรงเนี้ย
ไอ้วะ
ไม่มีไอ้วอคน
ไม่มี
มาห้าวดีกว่าเราห้าว แกมานี่เอ้ยเห็นหัวเห็นหัว เฮ้ยไม่ใช่เสาไฟนี่หว่า เห็นไหนวะ เราห้าวเราห้าว ไม่เห็นอยู่นี่หว่า อยู่ไหนอะ มาอยู่ไหน
นั่นไปทางนี้
อะไร ไปไปพุ่ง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  โอ้ โอ้ถ้านิววางไอ้วอลก้านตรงเนี้ยเนี่ยก็ทะลุได้อยู่แล้วแหละ
เน็ตอะเด้งเนี้ย
นี่ว่าไม่ได้ในอย่างนี้แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย นี่มันอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ก็เห็นเขายิงมาจากตะลิง
แล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะ หรือว่ามันกระโดดลงไปตรงนั้นอะ อยู่ไหนเนี่ย ว่างเปล่า
เห็นไหม
ไหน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 
นั่นน่ะ
อ๋อ ไหนวะ เฮ้ย
ได้ยินเหมือนกัน
อุ้ยอุ้ยอยู่ไหนอะ
ทำไมมันยิงแรงกว่านี้ เราเล่น
ดาว
ไม่เขายิงแรงกว่านิวได้ไงนิวยิงตั้งหกสิบ
แป้งเป้วดาวฮาร์ดาวฮาฟู
เขายิงแค่หกสิบเองเขายิงแค่สามสิบนิวยิง
เขาก็เขาเลือดเยอะแล้วทำไมอยู่ตายอ่ะเขายิงหัว
เขา เขายิงถูกกันอยู่
มาดิมาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้วก็จะชนในแป้ง
หยุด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 เออ
ทำไม
เห็นไหมมีพลัง ว้าว เอ็ม พี ไฟว์ อัพสาม
ของอยู่นี่
ไม่รู้ละ
อยู่ไหนวะมันตายยังอ่ะนิว
ยังไม่ตาย
อ๋อเนี่ยฆ่ามันแล้วนะ อะไรวะเนี่ย
ขอบคุณนะ
ว้าวเฮ้ยปืนตึงว่ะปืนตึงปืนตึงยึดปืนตึง
ช่วยด้วย ของอยู่นี่
อัพสามเลยอ่ะอัพสามเลย สี่ เอ หนึ่งอัพสามอ่ะ <laughs> อัพสาม
นิวจะเอาไปไปเอาตรงเขา
นี่รถดูรถดิ รถได้แล้ว ได้ตั้งสามหมื่นเมตรเนี่ยเมื่อวานเล่นเล่นตั้งนานเล่นตั้งเจ็ดเกมได้อ่ะ
รอบนี้
เงี้ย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 โอ้ย เงี้ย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  เงี้ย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 โอ้ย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 นิวใจเย็นใจเย็นเงี้ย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 
นิวยิงอะไร
โอ้ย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 เอ็งตามรถไฟเงี้ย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 
ไม่อยู่ที่ตรง
โอ้ยไอ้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 มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ตรงไหน ไม่เห็น
ไม่ได้การแล้วต้องใช้วิชาฮีโร่ได้ ฮีโร่มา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 ฮีโร่ฮีโร่
ใช้อะไรยิง
ไปปืนซองคูเอ้ยปืนซองควงเตรียมพร้อมไปเงี้ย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 โอ้ทำไมช้าจังวะ โคตรช้าเลย วะ
ไม่ได้
อุ้ย วายสายเติม
ได้สาม
สายเติมน่าสายเติม เงี้ย เฮ้ย ยิงมันยิงมันดิโอ้ ไม่สามารถ ดูดูดูมันยิงมันมีคนอยู่เนี่ยตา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 ยอ่ะตายชัวร์ โอ้โห damage หัวเน้นเลยนะเนี่ยเป็นอายุเคหรือไงตายตายชัวร์ตายตายนั่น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 ตุยดิตุยดิตุย ฮะ โอ้ โอ้โหโดนบวกแปดแล้วอ่ะ โอ้ ผิดหวังสุดๆเลยอ่ะ กี่ปีอยู่อ่ะฮะจะได้หนึ่งวันสิบชั่วโมงโอ้ย ที่ไม่ถาวร สกาอยู่ได้ว้าวห้าวัน เอา skin นี้คุ้มสุดละ เฮ้ยไม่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  ไม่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 นี่เอานี่แหละ
เนี่ยของมาใหม่เลย
อันนี้อัพฟรีเลยอันนี้อ่ะไม่ฟรีอันนี้ฟรีแหละมั้งใช่อันนี้ฟรีแหละ
ของมาใหม่ไม่ได้
ฮะเล่นเร็ว กดเล่นเล่น เฮ้ยผู้ชมจะให้กด อันนี้ไหมอีกสองอีกสองแต้มก็ได้สายฟ้านี่แหละ เนี่ย S P A S หนึ่งสองอ่ะเล่นเล่น อ่ะเล่นสี่สี่เขา ไม่พอ ของนิวอ่ะไม่พอ เร็วนิวเร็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 ว โอ้โหอยากได้อยากได้อยากได้ โอ้โห อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่สายเติมแน่เนี่ย สายฟรีอันนี้ได้หมดแล้ว เนี่ยยังไม่ได้มีอยู่สี่แต้มเอ้ยมีอยู่สี่ร้อยแต้ม สี่ร้อยเจ็ดสิบโอ้โห อันนี้อันนี้คือไม่มี skin เลย
เนี่ย หนูอยากให้อ่านหนึ่งร้อยสี่สิบครั้งอ่ะ
ดู ฮะ
บูย่ามันหมดจริงๆแล้ว
เฮ้ยได้สี่สี่ทำไมยังไม่ได้อ่ะนิว
แม่ก็เล่นหมาป่าเดียวดาย
ฮะ ก็ได้ก็ได้
ดูดิ
หมาป่าเดียวดาย
สามอยู่เลยเขาก็
นิวนิวขอเลือกปืนนี้ขอเลือกปืนดีๆที่เน็ตเลือกตอนนั้นอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออปืนนั่นแหละมาได้ยิงหัวหน่อยว้าวโอ้โอ้สายเติมนี่สายเติมชัดๆนี่สายเติม
นู้นเสียงจะ
สวยแล้วไง
เห็นไหม นี่มันมาแล้วนะฉัน
แน่แน่ ปัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงแรง นี่นา ทำไมหนูเลือดลดน้อยจังอ่ะ เฮ้ยทำไมเราไม่ใช้ ถึกทนอ่ะอึกถึกถึกทน แปงแปงแปง แปง แปง แปงแปง เฮ้ยโอ้โหหัวโอ้โห
ตึงมากเลย
โอ้ ยนี่ตึงอ่ะ
คิดมันเลย
ใช้ให้ไปชิดมายิงหัวยาก เฮ้ย เฮ้ย
มาเลยมาเลย
ยิงตอนไหนอ่ะเฮ้ย เฮ้ยโป ฮะเมื่อกี้ไม่เห็นมีเลย โอ้ลองย้อนกลับไปดูดิไม่มีคนเลยไม่มีคนยิงหัวเลยด้านหลังก็ไม่มีด้วย
เอ็ม
มันมีมาแต่น้องเรา เฮ้ย
อยากได้สามพันแต้มอ่ะอยากได้ skin เอ็ม
โอ้
พี ไฟว์ อ่ะเนี่ย
โหโคตรโบเลย
อยากได้ skin เอ็ม พี ไฟว์ แบบเท่ๆ
อันนี้แต่ก่อนนี้มีแบบไม่ถาวรนะไอ้ skin เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ย แล้วแต่ตอนนี้มีถาวรแล้ว
โดน
โดนไม่โดนอะ ไม่โดนแล้วมันโดนได้ไงเนี่ย <laughs> แล้วมันโดนได้ไง ว้าวโดนโดนโดน <laughs> อ้าวมาท้าอำนาจมืดท้าอำนาจมืด ตายหนึ่งวู้
หรือเป็น้
โอ ยิงหัวเว้ยยิงหัวดีใจดีใจ
ตอนไหน
เฮ้ยมามันตอนไหนอะ โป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 แล้วแหละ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 โปแล้วแหละ ไอคนน่ะเขาน่าจะเก่งปืน เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ น่าจะเก่งปืน แอล ดับเบิลยู เอ็ม วาย ปืนอะไรเดีย อ่าเออสุ่มปืนก็แล้วกันสุ่มปืน
ก่อสร้าง
โว้เฮ้อ
ลง
ยายาอันไหนอันไหน ปังโดนโดนโดน เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บ
ยู เอ็ม พี
มันนะ
เนื้อ ยู เอ็ม พี ยิงมันก่อนนั่นแหละ
อันไหน แตกหนึ่ง อืมอุ้ย งั้นเลย โอ้ยเกือบตายตัวตึงตายเย่ดีใจ อุ้ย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 โคตรเจ็บเลย ตาย <laughs> ตาย ปีปีปีอะบับปีไอ้นั่นเต้นเอาเฮ้ย
รู้ไหมนุกตายเพราะอะไรนุนุกกด
<laughs>
กดตาในตาในมัน
เย่เย่ดีใจคนตายเย่เย่ดีใจคนเก่งๆแบตหมดเหรอ
เอ็มห้ากระสุน
อู้ ว้าสวยแล้วไง สองกระบอกได้อยู่ได้อยู่สองกระบอกได้อยู่มาเลย
ไม่เคยยิงสองทีต้องเราต้องยิงแต่ตัวนะห้ามยิงเลย
ได้ได้ได้ โดนโดนโดนเจ็บเจ็บเจ็บ อืม อีคิดพิเรน ว้ายโดน ปี ปี ปี
จังหวะ
ตาย
เออ
ดีใจเว้ยดีใจคนตายดีใจคนเก่งตาย
ไอ้คนกักกะกันดิ
เขาน่าจะเปิดอันตีแล้วแหละคนเก่งๆ
โดน
ปัง ปังโอ้ยไม่โดน ตาย <laughs> คนเก่งตาย ปัง วาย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 คนเก่งตายวายวายวาย มาแค่นี้แหละนิว
เดี๋ยวตัดต่อให้เอาไหม
ไม่เป็นไร ไม่ <laughs> เป็นไร แค่นี้อย่าลืมกดติดตามให้ถึงหนึ่งพันด้วยนะกดติดตามหนึ่งพันแล้วก็ขอดูคลิปนี้ประมาณพันหนึ่งเดี๋ยวจะเปิดหน้าให้ดูเราเล่นเราเล่น
หนึ่ง
เปิดหน้าไปหมื่นหนึ่งแน่
ห้าพันห้าพัน
<laughs> บาย